การกระทำที่การันตีว่าเขาแอบมีคนใหม่ครับ การศึกษาจากต่างประเทศนะครับของนักเขียนชื่อว่าอเล็กซานดราฮอนนะครับเขาพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่หมดใจจากเราไปแล้วนะครับและมีมือที่สามจะมีอาการแบบเดียวกัน เขาไม่ได้ให้ความสนใจในการที่จะวางแผนในชีวิตกับเรา เช่น วางแผนว่าเออเราจะเก็บเงินกันเท่านั้นเท่านี้นะครับหรือเราจะมีบ้านหลังเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่กว้างกี่ตารางเมตร หรือมีรถกี่คันนะครับมีรถลักษณะแบบไหนอย่างไรบ้าง หรือว่าลูกของเราจะมีการเรียนที่ไหนยังไงในอนาคตเติบโตไปยังไง คือเขาไม่มีการวางแผนอนาคตร่วมกันกับเราเลย ซึ่งในการใช้ชีวิตประจำวันคุณก็จะสังเกตว่าเขานอนหันหลังให้นะครับหรือว่า ทานอาหารก็ทานคนเดียว หรือว่าไปไหนก็ไปคนเดียว หรือว่าพยายามที่จะไม่ปฏิสัมพันธ์กับเรา รวมถึงไม่มีการวางแผนวางแผนอนาคต สิ่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งสิ่งที่การันตีว่าเขาเริ่มที่จะหมดรักจากเราไปแล้ว หากคุณสังเกตว่าคู่ของคุณรักษาระยะห่างจากคุณอยู่เสมอในช่วงนี้ นี่เป็นสัญญาณที่สำคัญที่สุดที่บอกว่าเขาหมดใจนะครับ คือเขาหมดรักไปแล้ว และจะเริ่มแอดคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์ครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักนะครับ ถ้าคุณคนหนึ่งที่อยากมีคารมในการพูดคุยให้แฟนเนี่ยหลงเสน่ห์มากขึ้นครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มที่ชื่อว่า ห้าร้อย ประโยค พูดให้แฟนคลั่งรักครับ ราคาเต็มของเล่มนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทครับนะซึ่งจะเป็นวิธีการพูดในการทำให้คนเนี่ยรู้สึกหลงเสน่ห์เรามากขึ้นครับ ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญครับจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างครับ เพราะงั้นเนี่ยสิทธิพิเศษของอีบุ๊กเล่มนี้ครับ เฉพาะคลิปนี้นะครับจาก สี่พันเก้าร้อย ครูคมให้โปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะ สาม ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ